ได้ไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้โหไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะแต่จริงๆก็คือไพ่เดินทาง จะมีการเดินทางมีแผนการเดินทางเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่กับที่หรือไม่อยู่กับที่ก็แล้วแต่นะ เนี่ยมีแผนการเดินทางเกิดขึ้น6ไม้เท้า6ดาบ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับไพ่ใบนี้นะ โป๊ะเชะโอ้โห แล้วเดินทางแล้วดีด้วยนะ มันจะได้ไอเดีย ได้โชคได้ลาภ ได้ความคิด ได้ไอเดียในการทำงานได้โชคได้ลาภ เป็นการเดินทางที่ดีนะครับ6ดาบนี่ไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ไปแก้บนก็ได้ ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรก็ได้ ไปติดต่องานก็ได้ไปอบรมสัมมนาก็ได้ไปต่างประเทศก็ได้ บางคนก็ไป สิงคโปร์มาเลเซียฮ่องกงไต้หวัน ไปไกลกว่านั้นก็อาจจะไปญี่ปุ่นเกาหลีอังกฤษอะไรก็ว่าไปเมืองที่เป็นเกาะ แม่ผมอยากจะไปเวนิสเวลาได้ไพ่ใบนี้นี่อยากจะไปอิตาลี เวนิสนี่มีคลองนะประมาณนั้น นะครับมาดู The World นี่ไงมีดวงใครที่วางแผนจะเดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ นะหรือไป เรียกว่าดวงมันเปิดอ่ะ เนี่ยไพ่ เดี๋ยวขออีกใบนะอันหน้าดวงเปิดจริงๆด้วยหกไม้เท้าเอ้ย6ใบนี้ <laughs> เอ้วันนี้ทำไมพูดไพ่ผิด6ใบนี้คือ ดวงที่ใกล้ตัวคุณ นะก็เรียกว่าดวงเปิด6ใบเนี่ย นี่ ดูนะ สวยนะซูมให้ดูเลยเนี่ย The World The World ติด2ไม้เท้านี่เด่นเรื่องอะไรรู้ไหม เด่นเรื่องเกี่ยวกับ การต่างประเทศ ออนไลน์ นะครับ นะออนไลน์ การค้าการขายมันเหมือนกับเราสบายใจและเริ่มสบายใจแล้ว คนเราเวลาสบายใจมันก็จะมีกำลังกายกำลังใจที่จะผลิตเงินได้ ใครมีโชคมาบ้างบอกสิ คนวันอาทิตย์ นี่ไง กินอิ่มนอนหลับนอนหลับสบายใจขึ้น นะครับ นี่ไงโอ้โห ได้ติดต่องานดีนะ นะครับ ถ้าคนอันดับแรกเลยไทยง่ายๆเลยสัปดาห์นี้หลังสงกรานต์เนี่ยถ้าใครตกงานจะได้งาน ไม่ได้เข้ามาชิ้นเดียวด้วยเข้ามาทิ้ง 2-3 ชิ้นเลย ถ้าทำออนไลน์อยู่แล้วจะดีขึ้นจะดังขึ้นขอให้ขยันหน่อย ถ้ากำลังจะเริ่มต้นทำงานอะไรพิเศษก็ทำซะเลยลงมือได้เลยตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้เป็นต้นไป จะมีคนที่สนับสนุนช่วยเหลือ นะครับบางคนก็จะมีโชคเล็กน้อยแล้วก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น นะฮะเรื่องความรักมีแนวโน้มว่า จะหัวใจเต้นตึกตักถ้าเจอรักใหม่หรือเจอคนถูกใจ บางคนเจอรักเก่าเจอคนรักเก่า ถ้าจะกลับไปคบกับคนรักเก่าเนี่ย คนวันอาทิตย์ก็ลองไต่ตองให้ดีก่อนว่า นึกถึง ผิดชอบชั่วดีก่อนว่ามันความเหมาะสมไหม อดีตที่ผ่านมาเป็นตัววัด นะคุณต้องไต่ตอง อย่าทำตามใจตนเอง ต้องคิดให้รอบคอบ เกียรติยศศักดิ์ศรี อนาคต นะ แต่ถ้าคุณต้องมีรักใหม่ใหม่ๆเลยอ่ะ คุณก็มีแนวโน้มว่าจะได้ทำงานร่วมกัน หรือวางแผนงานร่วมกัน อันนี้ก็เป็นผลดีเหมือนกัน นะครับเพราะนั้น ถือว่าดี ดวงชะตานี่บางคนมีโชคเล็กน้อยบางคนมีโชคจากอาหารการกินของฝาก โชค2ตัว3ตัวโชคพิเศษโชคแบบ เล็กใหญ่แล้วแต่วาสนาเลย นะครับโชคงานโชคค้าขายคล่องตัวจะเกิดขึ้นสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ นะครับผมแนะนำว่าสัปดาห์นี้เนี่ย นะฮะ นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยอย่าอยู่บ้านอย่างเดียว นะ ไปต่างอำเภอบ้างต่างจังหวัดบ้างแล้วแต่กำลังของคน คนไหนมีกำลังก็ไปไกลหน่อย เพราะอะไรรู้ไหม นี่มันได้ไพ่เคลื่อนไหวน้ำแปลว่าเคลื่อนไหว ไพ่ธาตุลมกับธาตุน้ำ ลมเนี่ยมันพัดพาน้ำ นี่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา เดินทางไป ทะเล ไปเที่ยว ไปปล่อยปลาไปนั่งกินข้าวริมน้ำ ใกล้บ้านที่สุดก็ได้ นะ หรือจะ ไปมินิมาร์ทหน้าปากซอยพอ ไปตากแอร์เสร็จกลับก็ได้ มันจะมีคนมาหาด้วยบางทีเราอยู่บ้านบางคนบอกไปไหนไม่ได้ก็จะมีคนมาหาเนี่ยไพ่แบบนี้ แล้วเรื่องดีๆด้วยนะครับเพราะนั้นแล้วแต่คน แต่บางคนเนี่ยเวลาที่เขาเชื่อเคล็ดลางพวกนี้เขาก็จะหาเรื่องเดินทางสักนิดหนึ่ง พอดวงมันเคลื่อนไหวปั๊บโทรศัพท์เข้าเลยแม่โอนตังเลย <laughs> แบบนั้นเลยเรื่องจริง เรื่องจริง นะ เพราะนั้นไปเซเว่นหน้าปากซอยหน่อยเนี่ย ถ้าไปไหนไม่ได้เดินไปซื้อน้ำสักขวดหนึ่งกลับบ้าน นะเอ้ามีโชคดี18ดีหมดเลยนะ18 19 เอ๊ะไพ่มันขาดไปใบเปล่าเนี่ย <laughs> หยิบไปหยิบมาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอ๋อไม่ขาด นะ18ดี19เด่น นะ20ค้าขายถูกใจ21ติดต่อราชการดี ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะหงุดหงิดใจนิดหน่อยนะครับ22 23ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน ท้องป่องท้องเสียกินเยอะเอาแต่ใจ มีแต่เรื่องกินกับกิน ประมาณนั้นถ้าไม่ใช้อารมณ์เนี่ยสัปดาห์นี้ดีที่สุด จะหงุดหงิดใจหน่อยเรื่องเก่าๆนะเรื่องหงุดหงิดใจนะ เรื่องที่มันค้างคาใจอ่ะ คนที่เราไม่ชอบอ่ะ มันจะเวียนกลับมาให้เราเห็น บางคนบล็อกมันไปแล้วมันยังโผล่หน้ามาให้เราเห็นเลยประมาณนี้ นะฮะ <laughs> สัปดาห์นี้ให้ความดีของคนเกิดวันอาทิตย์นี้ให้ 85% เลยนะ อยากจะให้ 90% ด้วยซ้ำ นะครับแต่ว่าตำแหน่งใจนั่นแปลว่าอารมณ์จะหงุดหงิดหน่อย จะเอาแต่ใจตัวเองหน่อยเพราะว่าอาทิตย์นี้ถ้าไม่แต่เอาแต่ใจตัวเองนะถ้ามีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงหน่อยเนี่ยนะรับรองรวยมากกว่านี้ นี่คือเรื่องจริง นะเขาเขียนว่าอะไรวันเสาร์ค่ะเปิดด้วยเพลงปิดด้วยเพลงนะคะรอฟังอู้น่ารักจัง ได้ เดี๋ยวพอถึงวันเสาร์ไทยจบแล้วทักมาอีกทีนะ เดี๋ยวปิดด้วยเพลงให้ นะ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์นี่7วันนี้เป็น7วันที่ดีของคุณคุมอารมณ์ไว้นี่ได้ไพ่อารมณ์ อารมณ์ของตัวเองเนี่ยแหละแล้วเรื่องเก่าด้วยนะเรื่องเดิมๆเรื่องหงุดหงิดใจ ถ้าเป็นคนปากร้ายล่ะแย่เลยนะเพราะฉะนั้นถือว่าสัปดาห์นี้ค้าขายดีมีกำไร มีความอุดมสมบูรณ์ ความรักก็ดี นะถ้าใครมีแฟนแล้วแฟนคุณก็ให้กำลังใจเขาหน่อยแฟนคุณกำลังหมกตัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ นะ พูดคุยกันดีๆ นะระวังเรื่องปัญหาเรื่องเก่าๆที่ต้องกลับมาเคลียร์อีกครั้งหนึ่งหนักใจเรื่องเก่าก็บอกไว้ นะ จัดการได้นะสนใจเรื่องงานกับเงินเถิดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า หลังสงกรานต์เนี่ย คนวันอาทิตย์มีโอกาสมีรายได้เพิ่มขึ้น ใคร จะเสริมดวงชะตาพลังบวกรับพลังบวก พิมพ์หน่อยเงินเพิ่ม เงินเพิ่ม หรือพิมพ์คำว่ารวยขึ้น ก็ได้ นะครับวันที่19เมษายนวันเกิดหนูอวยพรให้หนูหน่อยค่ะอาจารย์ Happy birthday to you ขอให้เป็น วันที่ ขอเป็นให้เป็นปีอายุที่ คุณมีความสุขที่สุด นะครับคุณ นัชชาใช่ไหม ขอให้เป็นปีอายุที่คุณมีความสุขที่สุด สุขภาพแข็งแรง ไม่มีหนี้สิน แค่นี้ก็รวยที่สุดแล้ว รวยความสุข นะครับพิมพ์คำว่าร่ำรวยรับเงินเพิ่มหรือว่าจะรวยขึ้นก็ได้ หลังสงกรานต์พอดีเลย แม่ อะไรที่ทำมานานๆเนี่ยนะมันจะส่งผล ระวังเรื่องอารมณ์กับการเอาแต่ใจตนเองสักหน่อย ถ้าเกิดว่าโดยพื้นฐานวันอาทิตย์มีปัญหาเรื่องสายตามีปัญหาเรื่องช่องท้องหรือมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกระดูกเส้นเอ็น อันเนี้ยไปหาหมอตรวจเช็คร่างกายถือเคล็ดหน่อยก็ดีโดยเฉพาะคนที่เกิดในเดือนนี้ นะจะบอกให้นะครับผม นะใครเป็นแม่ม่ายแม่ร้างนี่ มีเสน่ห์ มีเสน่ห์มากๆจริงๆไม่ว่าจะแฟนเก่าแฟนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มันจะแวะเวียนมาหรือมันส่งของมันส่งสัญญาณมาว่ามันชอบเรา คอยดูดิ เจอมั่งยังนะครับ วันนี้วันเกิด ป้าอวยพรให้ด้วยค่ะได้ครับคุณป้าจัญญพรขอให้คุณป้าสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ มีโชคมีลาภมากมายมหาศาลนะคุณป้า นะครับเป็นที่รักของคนทั่วไป Happy Birthday นะครับคุณป้า นะ 1,400 คนแล้วนะครับ นะ อ่ะโอเคเรียบร้อย ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ต้องบอกก่อนเลยว่า นะครับถ้าคุณอยู่บ้านจะมีคนมาหาแต่ถ้าคุณไม่อยู่บ้านคุณออกไปข้างนอกมันกลายเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการรายได้เพิ่มขึ้นคุณต้องติดต่อสื่อสารคนไม่ว่าจะเป็นทางมือถือทางโทรศัพท์ออนไลน์ออฟไลน์ ขยายตลาด คนค้าคนขายยังต้องส่งเสียงตะโกนให้คนรู้ว่าฉันขายของอยู่ตรงนี้ฉันมีบริการตรงนี้อยู่นะ คุณจะยิงโฆษณาหรือจะตะโกนเลือกเอาเลยสัปดาห์นี้รวยขึ้น หลังสงกรานต์แล้ว ดวงดาวส่งผล ดวงดาวลักษณะนี้เขาบอกว่าอะไรที่เราทำมานานๆเนี่ย มันจะให้ผลดีกับตัวเรา แต่เราต้องมีการแตกแขนงออกไปด้วยเปรียบเสมือนต้นไม้ ที่แตกกิ่งก้านสาขา นะครับโอเคเรียบร้อย ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์โชคลาภแบบนี้มันบอกไว้เลยว่าบ้านเลขที่ให้โชค การเดินทางให้โชค อีกในหนึ่งสำหรับคนที่มีเคราะห์หนักเป็นเบาเพราะว่าเกณฑ์ชะตานี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไปที่ไหนอาราธนาหน่อยพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง บางคนจะมีเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องทางรถ มีเคราะห์ที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะแต่สุดท้ายแล้ว มันจะหนักกลายเป็นเบา เป็นการแคล้วคลาด ดังนั้นถ้าเกิดว่าเอารถเข้าศูนย์หรือว่าช่วงล่างมันไม่ดี ไปตรวจเช็คดูหน่อย ก็จะดีมากขึ้น เป็นการเสริมดวงชะตา สิ่งที่แนะนำดวงชะตา2อย่างหนึ่งตรวจเช็คร่างกาย หาหมอ หรือตรวจสุขภาพรถยวดยานพาหนะก็จะดีมากขึ้น นะครับ โอเคเรียบร้อย สี สัปดาห์นี้สีชมพูเด่น สีชมพู ถ้ากินอาหารดิบหรือว่าอาหารทะเลต้องระวังท้องไส้นะ เลขหน้าไพ่ สัปดาห์นี้เป็นเลข6 6 2 9 3